สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 30 ตุลาคม พศ 2566 ซึ่งแอดมินก็จะมารายงานข่าวการสู้รบกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงก็คือกองทัพของรัสเซียนั้นกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในบริเวณพื้นที่การรบกันที่สมรภูมิอัฟดิอิฟกาซึ่งว่ากันว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียทหารและยานเกราะรถถังไปในการสู้รบกันในบริเวณนี้มากกว่าพื้นที่วูเลดาเสียอีกครับส่วนกองทัพยูเครนนั้นพวกเขาก็สามารถประสบผลสำเร็จในการสถาปนาหัวหาดในพื้นที่ของเคอร์ซอนได้และรายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสมรภูมิการรบกันที่เมืองอาฟดีอิฟกานั้นขบวนยานเกราะรถถังของทางรัสเซียก็ถูกทางการของยูเครนยิงทำลายต่อเนื่องอย่างหนักนะครับโดยเมื่อวานนี้ทางการของรัสเซียนั้นได้ส่งกำลังทหารเข้ามาบุกยูเครนในบริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามโดรนของยูเครนนั้นก็สามารถตรวจพบรถถังของทางรัสเซียได้เสียก่อนหลังจากนั้นทางการของยูเครนจึงได้ใช้ปืนใหญ่สนามเข้ายิงโจมตีรถถังของทางรัสเซียจนทำให้รัสเซียนั้นต้องสูญเสียกำลังพลและยานเกราะไปเป็นจำนวนมากเลยครับทั้งนี้สถาบันศึกษาสงครามของสหรัฐ ISW ได้ออกมากล่าวว่ากองทัพของทางรัสเซียนั้นสูญเสียอย่างหนักในเมืองอัฟดีอิฟกามากกว่าการสูญเสียที่เมืองวูเลดาเสียอีกด้วยซ้ำครับทั้งนี้จากรายงานของทางฝั่งยูเครนนั้นพวกเขาอ้างว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียทหารไปแล้ว 6,500 นายรถถังจำนวน 1 คันและยานเกราะอีกกว่า 250 คันโดยการรบกันตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะการสูญเสียของวันที่ 28 ตุลาคมเพียงวันเดียวนั้นกองทัพรัสเซียนะครับได้สูญเสียรถถังไป 8 คันรวมถึงรถถังที่เป็นแบบ T-90 ด้วยอันนี้ก็เป็นรายงานจากทางฝั่งยูเครนซึ่งตัวเลขนั้นก็อาจจะดูสูงไปหน่อยนะครับอย่างไรก็ตามภาพวิดีโอที่ได้ปรากฏออกมาตามสื่ออินเทอร์เน็ตนั้นต้องบอกว่ารัสเซียเสียหายหนักมากๆครับสำหรับการรบกันที่เมืองนี้ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันในพื้นที่ของโอรุครีฟกันต่อครับซึ่งทางการของยูเครนก็ยังคงพยายามบุกเข้าไปยังเมืองเวอร์เบิร์บต่อไปโดยพวกเขานั้นได้ใช้ปืนใหญ่สนามยิงโจมตีแนวต้นไม้ระหว่างทางเข้าเมืองจึงทำให้กองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียอย่างหนักในบริเวณนี้ส่วนทางด้านรัสเซียนั้นก็ได้ส่งรถถังแบบ T-72 ออกมาต่อสู้กับกองทัพยูเครนแต่ก็ถูกทางการของยูเครนนะครับใช้โดรนแบบ FPV บินเข้าโจมตีรถถังของทางรัสเซียเสียหายเพิ่มเติมไปอีก1คันครับทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นได้ออกมายอมรับว่าพวกเขามีปืนใหญ่สนามที่เอาไว้ต่อสู้กับกองทัพยูเครนก็จริงแต่ทว่าในปัจจุบันนี้กระสุนของพวกเขานั้นก็มีน้อยกว่ากองทัพยูเครนจึงทำให้การสนับสนุนจากปืนใหญ่สนามนั้นลดน้อยตามไปด้วยทั้งนี้มันก็กลับตาลปัตรกันในช่วงของเริ่มต้นสงครามนะครับตอนนั้นแอดมินจำได้ว่ารัสเซียมีอำนาจการยิงปืนใหญ่สนามมากกว่ากองทัพยูเครนมากถึง10เท่าแต่หลังจากที่กองทัพยูเครนนั้นเริ่มได้รับมอบระบบจรวดไหลลำกล้องและปืนใหญ่สนามจากทางฝั่งของยุโรปซึ่งมีความแม่นยำและระยะยิงที่ไกลกว่าบวกกับเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนปืนใหญ่และโดรนแบบ FPV จึงทำให้ยูเครนนั้นกลับมามีความได้เปรียบในเรื่องนี้ครับ ส่วนการรบกันบริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ในเคอร์ซอนนั้นมีข่าวว่ายูเครนสามารถสถาปนาหัวหาดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยพวกเขาสามารถรุกเข้าไปในบริเวณพื้นที่ของพิชานิฟสกาโดยพวกเขาสามารถรุกเข้าไปในบริเวณพื้นที่พิชานิฟกาและบริเวณพื้นที่ของคริงสกี้ได้นะครับยูเครนนั้นยังคงพยายามต่อสู้อย่างหนักเพื่อที่พวกเขานั้นจะสามารถลำเลียงอาวุธหนักข้ามแม่น้ำเดนเปอร์มายังพื้นที่แห่งนี้ต่อไปเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าการรบทางด้านใต้นั้นจะสามารถเปลี่ยนดุลของสงครามได้หรือไม่นะครับถือว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับการรบกันทางด้านนี้ ส่วนที่แหลมไครเมียนั้นทางการของรัสเซียได้ออกมากล่าวว่าพวกเขาสามารถสกัดกั้นโดรนของทางยูเครนได้จำนวน 36 ลำ แต่อย่างไรก็ตามก็มีโดรนบางส่วนนั้นสามารถหลุดลอดระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้าโจมตีพื้นที่ทางการทหารของทางรัสเซียได้อีกจำนวนหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นความพยายามของทางการยูเครนที่จะทำการโจมตีแหลมไครเมียอย่างต่อเนื่องครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 29 ตุลาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 660 นาย รถถัง 8 คัน ยานเกราะ 9 คัน รถขนส่งทางการทหาร 8 คัน ปืนใหญ่สนาม 8 กระบอก และขีปนาวุธอีก 3 ลูกครับ ถือได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นมียอดการสูญเสียที่ลดลง ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่ารัสเซียนั้นได้สูญเสียเป็นอย่างหนักมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ดังนั้นพวกเขาก็น่าจะชะลอการรุกในพื้นที่การรบหลายๆพื้นที่ออกไปก่อนนะครับ ส่วนทางการของยูเครนเองพวกเขาก็ยังคงต้องสู้ต่อไปและพวกเขาก็มีกำลังใจในการรุกรบที่ดีนะครับที่ผ่านมานั้นก็ถือได้ว่ายูเครนมีความแข็งแกร่งไม่น้อยพวกเขาสามารถต้านทานกองทัพขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียเอาไว้ได้เป็นระยะเวลามาปีกว่าๆแล้วนอกจากนี้ยูเครนก็ยังสามารถตีโต้ตอบกลับและสามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้เป็นจำนวนมากอีกด้วยและถึงแม้ว่าการรบในหลายๆสมรภูมิยูเครนเองก็ต้องสูญเสียอย่างหนักเช่นกันแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าอิสรภาพนั้นจะไม่สามารถได้มาโดยง่ายหากพวกเขาไม่สู้ก่อนหากพวกเขาไม่ช่วยเหลือตัวเองก่อนพวกเขาก็จะไม่ได้รับมอบนะครับการสนับสนุนจากชาติอื่นๆซึ่งในขณะนี้ก็ถือได้ว่ายูเครนยังพอมีโชคอยู่บ้างที่พวกเขานะครับได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากชาติพันธมิตรซึ่งพวกเขาจะไม่สู้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปสู้ตอนไหนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆการสู้โดยที่มีเพื่อนหนุนหลังอยู่นั้นก็ดีกว่าสู้โดยลำพังอย่างแน่นอนและล่าสุดนั้นทางการเดนมาร์กก็ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะสนับสนุนเงินช่วยเหลือทางการทหารแก่ประเทศยูเครนเป็นวงเงินกว่า 520 ล้านยูโรซึ่งแพ็กเกจความช่วยเหลือนั้นมันก็จะประกอบไปด้วยรถถังยานเกราะอาวุธประจำกายเป็นต้นครับซึ่งอาวุธหนักนั้นก็จะประกอบไปด้วยรถถังและเพิร์ดหนึ่งที่ได้รับการปรับปรุงแล้วจำนวน 30 คัน รถถังแบบ T-72 จำนวน 15 คัน และยานเกราะที่เอาไว้สำหรับบรรทุกทหารราบเข้าสู่สนามรบอีกจำนวนกว่า 50 คันครับนอกจากนี้ทางการของยูเครนนั้นยังจะได้รับมอบความช่วยเหลือครั้งใหญ่จากประเทศเยอรมนีโดยจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศมีโดรนลาดตระเวนมีระบบจรวดหลายลำกล้องและกระสุนปืนใหญ่ครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับยูเครนครับเพราะนอกจากที่พวกเขาจะมีกำลังใจในการรบที่ดีแล้วการได้รับการสนับสนุนอาวุธอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้ยูเครนนั้นมีศักยภาพในการปกป้องตนเองจากการรุกรานของทางรัสเซียมากขึ้นครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ